อ๋อ
โอ้ เปิดหัวด้วยเต้ยโขงบ่มาหามื้อนี้ครับ
ครับ เต้ยโขง
ตึงดึงตึงตึม <coughs>
ครับ
แม่นหยังนี่งานซ่อมมันบ่นี่ เร่งด่วนบ่นี่
สิว่าซ่อมก็ว่าซ่อม สิว่าเฮ็ดใหม่ก็ว่าเฮ็ดใหม่ครับ
โอ้ มีการตัดหั้นศีลนี่ออก
ครับ เพราะว่ามัน มันเปลี่ยนใหม่แทบทั้งเบิดไหมครับ <chuckles>
โอ้ ป๊าด เต้ยโขงลงปู่ปลาหลานกับหม้องเลยบาด
ครับ
มาหา
ครับ
บางคำ
<chuckles> คำบ่ได้ครับ
<laughs>
<chuckles>
เห็นคนบ่คือคนบ่ <laughs> เฮ็ดหยังก็ได้ขอแต่บ่คือหมู่
อืม ถูกร้ายก็อย่า
มันเป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซั้น
<chuckles>
เป็นพระก็บ่คือพระ
เป็นพระก็บ่คือพระเป็นคนก็บ่คือคน
อื ม บาดนี้มันมี อั่น ช้อยหนึ่งเดะมาหา
ครับ
เพิ่นว่าไม้สิแก่กว่าหลัว จั่วสิแก่กว่าพระ อืม ทายก ผัดอยากสอนพระ อืม หัวโล้นผัดอยากลำ หัวดำผัดอยากเทศน์ อืม มันแปลว่าจั่งใด <laughs>
คือ ไม้ติครับ โอ
อืม
้ ไม้แหล้ว คือคนซุมื้อนี้เฮ็ดไม้เฮ็ดไร่ก็อยากให้มันออกผลผลิตไวไว
อืม
รากบ่มั่นก็พาต้นกุมตาย ซุมื้อนี้
อื ม
ครับ
หลัวนี่คือหยังหลัวนี่
หลัวนี่มันจั่งใดล่ะฮึ มันเป็นภาษาโบราณ
อืม กะต่าแม่นบ่
ก็ตามัน มันเป็น
เอาไม้แก่
ไม้แก่ครับ มันหลัว
เอาไม้แก่มาสานหลัวนี่มัน มันอยากเฮ็ดยากบ่หรือจั่งใด
มันเป็นกระแด้ง
อ
บ่ยาก
ืม
โอ้ย มีแต่แนวหั้นนะครับ ผมบ่ บ่เคยเฮ็ดแล้ว บ่เคยเฮ็ดก็หักจั่งซี้แหละ
เหลาก็ยาก
เฮ็ดครับ เฮ็ดยากมันกระแด้ง มันอัว
จักก็ยาก
มันอัวครับ ไม้มันอัว มันอ่อน
เอามันแก่กว่าสิเฮ็ดหลัวหั้นนะ
ครับ
แต่ว่าอันมาเฮ็ดกดนี่เดะบัดนี้
ถ้ามาเฮ็ดกดนี่
แข็งเท่าใดแฮ่งดี
แข็งเท่าใดแฮ่งดีครับ ต้องแดงจึ่งครึ่งเลยครับ
<laughs>
มอดบ่กิน อือ แต่ว่าก็อันใดนะครับ อัน อันที่ ที่สองว่าอันใดนะครับ
จั่วสิแก่กว่าพระเดะบัดนี้
โอ้ย ก็ญ้อนว่าไปโรงไปเรียนมานี่ล่ะครับ อืม บ่ฟังคำบอกคำสอนครูบาอาจารย์
ว้า
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเก่ง
อืม
อู้ย อิหยังผมก็จักเบิดนั่นล่ะอาจารย์ จักจักบ่จัก คันว่าจักเอาโลด
เออ
คันมันบอกบ่ฟังความครับ
อืม
อืม คันเว้าไปแหน่
สอนบ่ได้
สอนบอกสอนบ่ได้ คันเว้าไปแหน่มันก็ว่ามันรู้จัก
อืม
อืม มัน บัดนี้คันครูบาอาจารย์ คันเฮ็ดบ่ถูกในอุดมคติมัน มันก็สิสอนเอาเดะซั้นบัดนี้
อืม
โอ้ย อันนี้ อันนี้บ่แก่นเพิ่นว่าซุมหมู่นี้ อั่น ผีแก่เข้าหม้อนรก
อ
อันคนบ่คือคนซุมหมู่นี้
ื ม <chuckles> คนบ่คือคน
อืม
<chuckles>
บ่ผูกตามเฮียด บ่รู้จักที่ต่ำที่สูงนั่นนะครับ
อืม
บ่รู้จัก
แบบ อั่น มหาดำนี่ได้บ่นี่ อาจารย์เพิ่นว่าไปทางซ้ายเลาก็สิไปทางขวาเดะ
เออ อันนี้ก็ขุนดันครับ
<laughs> ขุนดัน <laughs>
ขุนดัน อันนี้ก็บ่ถูกบ่ควรครับ
เออ มหาเท่าใดเกาะ
มหาสิบสองประโยค
สิบสอง ประโยค <chuckles> มี เพิ่นมีฮอดเก้าเท่านั้นล่ะเว้ย
โอ้ย เกิน
อืม
คันว่าอาจารย์พาถักไปทางซ้ายเลาก็สิผลักไปทางขวาโลด
อืม
อืม บ่ บ่ถูกต้องครับซุมหมู่นี้บ่แม่นแนว
อืม
<coughs> แต่ว่าสภาวะทั้งหลายก็ล้วนแต่มีเหตุมีปัจจัยนั่นล่ะ อันรู้ อันรู้อยู่ แต่ว่าอันอยากเฮ็ดใส่
อืม
อันนี้ก็มีครับ อันรู้ทั้งรู้ว่ามันผิด แต่ว่าอยากเฮ็ดใส่นี่นะ โอ้ย อันนี้ก็บ่ถูกบ่ควร ไปหาเรียนหาหัด โทษภัยนั่นย่อมเกิดแก่คนเจ้าของครับ เกิดแก่เจ้าของครับ
อืม
บ่ บ่มีอันใดที่มันดีดอกข้าน้อย ข้าน้อยว่าพิจารณาแล้ว
<coughs> อันต่อมาบัด โยม ข้อยอยากสอนพระซั้นเดะ อันนี้ผมไปเห็นแม่ชี อืม
อืม
ท่านต้องทำอย่างงั้นนะ ท่านต้องทำอย่างงี้นะ <chuckles> ยามนั่งสมาธินั่นแหม <laughs>
คือแม่ชีนี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นคักครับ
อืม
ในความเข้าใจในธรรมอกธรรมะนั่นล่ะ ทุกคนเรานั่น ถ้ามันปฏิบัติไปมันพ้นความหลง
อื
มันเป็นจั่งซั้นครับ
ม
เปิดอ่านตำรานั่น คันว่าอ่านตำราแหน่ อ่านพระปิฎกแหน่ อ่านแล้วก็เกิดความหลงอยากเป็นครูบาอาจารย์
อืม
อันนั้นอ่านเพื่อให้เกิดความหลงครับ บ่ได้ให้เกิดสติปัญญา
อืม
คือก็คือว่าโยมก็อยากสอนพระให้อยากเป็นจั่งซั้นน่ะครับ อันนี้ก็บ่ถูก
อืม
อันนี้ก็ต้องบ่ควร
มาหา
ครับ
ผมไปพ้ออันหนึ่งเดะ
<chuckles>
ผ่านพรรษาไป โอ๊ย สำเร็จแล้วโสดาบัน สำเร็จแล้วอนาคามี แปลว่าจั่งใด
บ้า
อืม
ประสาท วิปลาส
โอ้ ความจริงแล้วมันเป็นเร็วปานนั้นอยู่บ่
โอ๊ย คนสิว่าจั่งซั้นได้ มี มี มีผู้เดียวครับที่ตัดสินได้ เพิ่นเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วครับ
อื
คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เดียวครับ
ม แต่ว่าเพิ่นก็เว้าไว้อยู่เดะ
ครับ
ไม่จำกัดกาลแหม
ไม่จำกัดกาลก็จริง แต่ว่าเขา เราตอบกลับว่าตอแหลจั่งซี้นี่ ถ้ายังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟอยู่นี่ใช้บ่ได้ <coughs> ครับ
<laughs> บ่ มีวิธีแก้ติ
มีวิธีแก้ครับ
อ๋อ
ส่ำว่าแจ๋ ปากเกี้ยงเว้าเป็น
อืม
อือ คัน คันเราไปซูนน้อยน้อยแหน่บัดโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ อันนี้ใช้บ่ได้
อืม
อือ ความเว้าแล้วว่าเป็นนั่นเป็นนี่ โอ๊ย แต่เขาเว้าซูนค่อยค่อยอยู่นี่ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ
โอ
มันสิเป็นหยังได้
้
มันก็เป็นได้แค่ อั่น โมฆะเท่านั้นแหล้ว
บัดผู้เพิ่นเป็นอีหลีเพิ่นเฮ็ดจั่งใดบาดนี้
โอ๊ย อยู่ซื่อซื่อครับ ฮอดบ่ปากบ่ติง
อื
เล่นนำกันอยู่ก็บ่ ก็บ่ว่าจั่งใดครับ
ม
เงียบไปเลยครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นปัจ ปัจ ปัจจัตตังเวทิตัพโพครับ
อืม อันเรื่องหลวงพ่อนั่นเดะซั้น
อันใดครับ
อันหลวงพ่อที่เพิ่นถูกตบหัวยามเพิ่นล้างตีนให้เขานั่นแหม
โอ้ย เพิ่น เพิ่นเป็นผู้ เพิ่นเป็นพระอริยเจ้าครับ เพิ่นย่อมสิบ่ผูกโกรธกว่าผู้ใดครับ
อืม
เพราะว่าธาตุขันธ์ของเพิ่นนี่ เพิ่นก็พิจารณาดีแล้วครับ เพิ่นก็มีวิบากกับ ทั้งวิบากทางกิริยากรรมกับคนเหล่านั้นน่ะครับ
อืม
เพิ่นก็เลยบ่ได้หัวซาในจุดนั้นครับ
อืมหน้าที่ของเพิ่น
เพิ่น หน้าที่ของเพิ่นคือล้างเท้าให้หมู่ครับ บ่มีหยัง
อืม จักผู้ใดมาก็เถินเอาหั้นนะ
ผู้ใดมาก็ โอ๊ย เพิ่นว่า
<coughs>
ด้วยความรู้จักมักคุ้น ด้วยความรู้เท่าบ่ถึงการณ์
อืม
ด้วยความเคยชินครับ ก็เลยไป ไปต้องแต่งูพิษซุมื้อซุมื้อ พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า โอ้ย หมู่เจ้านี่คือไปใกล้งูพิษคักแท้ว่าซั้น เจ้าบ่รู้จักความหมู่เจ้ามันสิตอดเจ้าตายว่าซั้น คือหมายความว่าพระพุทธองค์ก็ ก็เลยบอกว่า คือไปเฮ็ดกับบุตรของเราจั่งซั้นว่าซั้น
โอ้
เธอรู้บ่ว่าเธอกำลังเล่นกับงูพิษ เธอกำลังสิกินข้าวของเครื่องหรือบ่รู้จักว่าซั้น
อืม
เพราะว่าพระภิกษุรูปนั้นครับ เพิ่นเป็นพระอรหันต์ครับ
อืม
เพิ่นเลยพูด
ทิฐิอันเบิดแล้ว
เบิดแล้วครับ บ่มีทิฏฐิอิหยังทั้งสิ้นครับ
โอ
เขาบอกไปทางซ้ายเพิ่นก็ไปทางซ้าย
้
เขาสิให้เฮ็ดอิหยัง ใช้ไปไสก็ไป
อือ เพราะว่าทิฐิมันบ่มี
บ่มีครับ
อ
เขาใช้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับ
ื
บ่มีแล้ว
ม
บ่มีคำว่าแย้ง บ่มีคำว่าบ่ได้
อืม มหา
นอกจากเกินความสามารถของเพิ่น
บาดนี้ อั่น หลวงปู่สวงเดะ ห่าเพิ่นคิดม่วนเพิ่นก็ไปดำนาอยู่เดะ
คือเพิ่นอยู่ให้มันเหนือโลกครับ
โอ้
เหนือวิสัยคนทุกคนที่คิดได้ครับ
อืม เอาผ้าแพรมาให้นุ่งเพิ่นก็นุ่ง
คนทุกคน ครับ หาเงินมารับเลาก็เผาไฟถิ้ม
อืม
ถ้าผู้ใดเสียดายเงินบ่ต้องถวายหลวงปู่สวง
อือฮึ
ผมเคยไปถามฮอดผู้ใหญ่บ้าน ผู้ที่เคยอุปัฏฐากหลวงปู่สวง
อือ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ ๆ
เขาว่าถ้าผู้ใดเสียดายเงินนี่บ่ต้องไปถวายหลวงปู่ดอก เผาไฟถิ้มเบิดครับ
อื ม เอาไปนั่งผิงล่ะติ
นั่งฟิงอยู่หั้นล่ะครับ เพราะว่าหลวงปู่ปู่มีอัตตาตัวตน
อืม แต่ว่าเขาเจ้าเว้าจั่งซี้อยู่เดะมหา
ครับ
มันมีมื้อหนึ่ง <coughs> พ่อใหญ่นั่นเลาถูกเลข
ครับ
ถูกเลข อั่น ญ้อนมาหาหลวงปู่นั่นน่ะ โอ้ เอาเงินมาถวายตั้งว่าสองแสนพู้นเดะมหา
ว้า ฮ้วย โอ้
บ่น้อยเดะเงินสองแสน
ครับ สมัยหลวง หลวงปู่ยังบ่ครับ
เออ
ป๊าด ก็หลายเติบอยู่
เขา เขาเจ้าเว้าไว้จั่งซั้น บาดนี้หลวงปู่ก็เลยว่า โอ้ สิเข้าไปนี่จักคราวไปส่งได้บ่ว่าซั้น
ครับ
เพิ่นน่ะก็มีรถงามเดะ โอ้ รถฟอร์ดอย่างดีเดะ
ครับ
ก็ยินดีครับ รับใช้หลวงปู่ว่าซั้นเดะ เพิ่นว่า
ครับ
ไปฮอดกลางทุ่งนา เพิ่นก็เลยถือ อั่น ห่อเงินอันนั้นล่ะ แสน อั่น สองแสนนั่น
ครับ
ไปวางไว้ใต้เหง้าจิกบาดนี้
อืม
แล้วเพิ่นก็กลับมาขึ้นรถ ไปว่าซั้น
<chuckles>
อืม บ่ทันโดน
อือ ครับ
พ่อใหญ่หนึ่ง โอ้ย เป็นหนี้เป็นสินหลายในครัวเรือนก็ดาย บ้านก็สิถูกยึด รถก็สิถูกยึด ลูกก็สิบ่ได้เข้าโรงเรียน
โดย
โอ้ มันคือยุ่งคือยากแท้น้อโลกมนุษย์อันนี้น้อว่าซั้นลาโลกซะดอกว่าซั้น
ครับ
ได้เชือกจักค่าสองวานี่ล่ะ
ครับ
ตั้งใจสิไปผูกคอตายนี่ อือ ย่างลิ่วลิ่วมาก็ย่างใส่ต้นจิกต้นนั้นล่ะ
ป๊าด ครับ
ไปแล้วไปพ้อ ฮ้วย ห่ออิหยังน้อนี่ เปิดเบิ่งก็เงิน โอ้ย นับเบิ่งเป็นสองแสนห้า พอดีเลยตั่ว ว่าซั้น โอ้ย บ่ตายดอกว่าซั้น เลยเซาจากผูกคอตาย
ครับ
ก็เลยนั่งเจ่าอยู่หั้น โอ้ย ไผน้อจั่งเอาเงินมาถิ้มไว้นี่ แม่นผู้ใด แม่นเทวดาบ่หรือแม่นไผ
อ
โอ้ยเนาะ กืราบอยู่จั่งซั้นล่ะผู้นั้นก็ดาย
ม โอ้ถือว่า
โอ้ย ว่าซั้น
เทวดา
อั่น พ่อใหญ่รถฟอร์ดนั่น ไปส่งหลวงปู่ใส่วัดแล้วเดะบัดนี้
ครับ
มีความเสียดายในเงินสองแสน
ครับ
อืม ก็กราบลาหลวงปู่แล้วก็ฟ้าวขับรถมาอย่างใหญ่เดะ
อือ ครับ
โอ๊ย มาฮอดเห็นพ่อใหญ่น่ะกราบมาบมาบอยู่หั้นน่ะกราบเงินนั่น เลาก็หอบใส่เอิกเดะบาดนี้ พ่อใหญ่นี่ก็ถามมัน ตาเฮ็ดหยังว่าซั้น โอ้ จักแม่นบุญรึแม่นกรรมอิหยังว่าซั้น ตั้งใจว่าสิมาผูกคอตายซั้นเดะเดี๋ยวนี้ว่าซั้น
อืม
ญ้อนปัญหามันรุมเร้า ผู้นั้นก็อยากใช้เงิน ผู้นี้ก็อยากได้เงิน ผู้นั้นก็อยากเอาเงิน โอ๊ย ปานเราผลิตเงินได้ ว่าสิมาผูกคอตายอีหลีน่ะ หามาพ้อหว่างนี้ โอ๊ย จักแม่นผู้ใดเพิ่นเอาเงินมาวางไว้นี่สองแสนว่าซั้น
อือ
ก็เลยบ่ตายดอกบาดนี้ว่าซั้น ก็มันก็พอดีไล่หนี้ไล่สินแล้วก็พอดีว่าซั้น
<chuckles>
เออ เซาอยากตายว่าซั้น พ่อใหญ่นั่นก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ คันสิว่าผมเป็นคนเอามาถวายปู่สวง ปู่สวงเอามาวางไว้นี่ก็สิกล้าเว้าอยู่บ่มหา
โอ๊ย บ่เว้าแหล้วครับ ก็ โอ๊ยก็อาย
อืม
ก็อายบอกอยู่เดะ <chuckles> ก็ดาย คนมันก็สิทุกข์ มันสิผูกคอตายแหล้วเนาะ
<laughs> เออ บาดนี้พ่อใหญ่นั่นเลาก็เปลี่ยนใจเดะ เลาก็ไปคิด
ครับ
ป๊าด มัน หลวงปู่สิมีญาณวิเศษบ่น้อ หรือว่ามีหยังไปต้องไปซูนเพิ่นบ่ซั้นเดะ
ครับ
จั่งพระพุทธเจ้าเรานี่แหล้ว ก่อนสิแสดงธรรมเพิ่นก็เล็งญาณซะก่อนเดะ ผู้ใดเข้าข่ายพยาน
อือ ครับ
อืม ก็จั่งไปเล็งผู้แสดงธรรมเพิ่นก็จั่งไปแสดงธรรม แสดงบทนี้สิบรรลุจั่งซี้ หรือว่าไปบิณฑบาตซื่อซื่อจั่งซี้ ผู้นี้ก็มีน้ำจิตน้ำใจ อั่น หลุดพ้นจั่งซี้ก็ เพิ่นก็จั่งไปเดะ แต่ว่ากรณีหลวงปู่สวงนี่ว่าจั่งใดหนิเอ้า
โอ้ เพิ่นอยู่เหนือโลกครับ
อืม
เป็นวิสัยของคนทั่ว ทั่วไปที่บ่ควรคิด
อื
คันคิดไปนี่สิป่วงเป็นบ้าทันทีเลยครับ
ม
เพราะว่าเรื่องราว แต่ฟังมาก็แปลก แปลกแปลก แต่ว่าก็บ่แม่นเรื่องที่ควรคิดครับ
เอ้า มันสิประจวบเหมาะคักปานนั้นบ่ ไปเอาเงินไปวางไว้หั้น พ่อใหญ่นั่นก็ตั้งใจสิมาผูกคอตายอยู่หั้น
กำหนดแล้วครับ
<laughs>
เพิ่นกำหนดแล้วครับ
<coughs>
เพราะว่านั่น นั่นคือการโปรดของหลวงปู่ครับ
อืม <coughs>
โดยคนทุกคนสิคิด คิดบ่พ้อดอกครับ บ่รู้เหตุ ว่า ว่า ว่าผลสิออกมาจั่งใด เพราะว่าหลวงปู่สร้างเหตุไว้ โปรด คือวางเงินไว้ให้ เพราะว่าหลวงปู่รู้ไว้แล้วว่าคนนั้นย้านมันตายครับ
เพิ่น เออ เพิ่นเฮ็ด
มันทุกข์
เพิ่นเห็นเหตุแม่นบ่นี่
ครับ เพิ่นเห็นเหตุแล้วครับ
อื ม
อาจสิช่วยยื้อชีวิตมันได้ แต่ว่าอาจสิบ่ช่วยได้ที่สุด แต่ว่าก็บ่ให้มันตาย
อืม แต่ว่ามาหา
ครับ
เพิ่นก็สิบ่คำนึงถึงใจผู้เอาไปให้บ่ซั้น
คือให้ไปแล้วนั่น หลวงปู่ก็ ก็เล็งเห็นอยู่ดอกครับ ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นมัน มันต้องเกิดขึ้น แต่ว่าในเมื่อสิโปรด
คือ คือ หรือว่าความหมายของเพิ่นว่าให้พิจารณาดูเถิดนั่นบ่
ครับ ให้ ให้ ไป ไปเบิ่งเอา เอาเองอะนะครับ ว่าเงินของเจ้านั่นมาให้ข้อยมันบ่มีค่าอิหยัง
เออ
แต่ว่าถ้าไปให้บุคคลเหล่านั้น
เออ
ซึ่งเขามีทุกข์อีหลีนั่น มันสิเกิดประโยชน์มหาศาลส่ำใดอะนะครับ
เออ
อืม
พ่อใหญ่นั่นเลาก็บ่ได้ทวงเอาดอก
ครับ
แต่เลาก็ทึ่งว่า อืม โอ๊ย หม้องไปวางไว้ก็หม้องผีบ่ถ่องคนบ่เที่ยวพู้นเดะนี่ อั่น ผู้ที่ไปผูกคอตายก็ไปหม้องคนบ่ถ่อง
ผีบ่เที่ยว
ผีบ่เที่ยวพู้นเดะ <laughs> ก็ประจวบเหมาะกันจั่งใดยังจุดเดียวนั้นน่ะนะ มัน โอ้ อัศจรรย์เนาะ
อัศจรรย์ครับ
เป็นเรื่องจริงเหนือเหตุเหนือผลของคนทั้งหลาย
มันเหนือเหตุเหนือ นอก นอกเหตุเหนือผลครับ
อืม
ซึ่งบุคคลทั่วไปนี่สิแนมบ่เห็นดอกครับ
แต่ว่าเป็นความจริงบัดนี้
แต่ว่าเป็นความจริงครับ
โอ้ กินซองก็ฮอตตั่วหนิ
กินสองเอาฮอด
<laughs>
อย่าง อย่างมีไปกราบหลวงปู่อยู่ อยู่ภูบักนาว หลวงปู่ภูบักนาว
อืม เพิ่นว่าจั่งใด
มีพระมหาผู้หนึ่งบ่เชื่อเรื่องราวหลวงปู่เว้าให้ฟัง หลวงปู่ก็เลยแงกหลังให้เลยครับ หันหลังให้เลย บอกผู้พามานั่นว่าอาจารย์ว่าซั่น จั่งมาเล่นนำผมใหม่เด้อว่าซั่น ลงมาซั้นแหล้ว เลยมาโจทย์กันครับ ไผคิดบ่ดีว่าซั่น มาถามกัน
อืม
เพิ่นก็เลยสารภาพมาเนาะ โอ๊ย ท่านนั่นพลาดแล้วว่าซั่น ท่านบ่รู้ว่าหลวงปู่แงกหลังนั่น บ่อยากฟังนั่น เพราะว่ามันสิเป็นอกุศลหนัก เพิ่นเลยบ่เว้านำ เพิ่นเลยบอกให้หมู่ท่านกลับ เพียงแต่ส่ำนั้นน่ะครับ เพิ่นก็รู้วาระแล้วครับ
อืม
เป็นเรื่องที่สำหรับพุทธศาสนาถ้า ถ้าฝึกก็เป็นไปได้ครับ
อืม อันนี้ อันนี้แม่นหยังนี่ อันซ่อมแล้วบ่นี่ตัวนี้
อันนี้ร่มจ้องบิณฑบาต
หรือหรือเอา เอาไปเย็บเรียบร้อย
บ่ครับจ้องบิณฑบาตครับ
อ๋อ จากคุณเดช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้
เป็นใด ได้อบรมลูกน้อง
เอาเบื้องต้นน้อยเดียวครับ
เออ ๆ ๆ โอ๊ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีจุดเริ่มต้นนั่นน่ะ
ครับ
อืม
เพราะว่า
โอ้ยไขผญายังบ่เบิดอยู่เดะ
ผู้เว้าก็บ่ได้อ่านมาคือกันครับเอา
ให้พี่ไขต่อให้เพิ่นไขต่อ
เบื้องต้นน้อยเดียวครับ <chuckles>
อืม โอ้
ก็เว้าแต่ข้างต้นนะครับ เอาละเอียดหลายบ่ได้
อือๆ ๆ
เดี๋ยวให้ผู้รู้เพิ่นมาชี้แจงต่อครับ
<laughs> นี่ บางอย่างเราก็บอกแต่หนทาง
อืม ครับ
เออ เราก็ มันสิถูกหยังก็ช่างนะ ย่างไปนำหนทางหั้น ยุงสิกัดก็ช่างมัน
อืม
หรือว่าไม้สิดีดขาดีดแข้งก็ให้ไปหาประสบการณ์เอาทางหน้า <chuckles>
เห็นบักเม่า เห็นบักฮวกฆ่าก็จั่งว่าเก็บกินในทางล่ะเนาะครับ
แม่น
<chuckles>
อืม มักจั่งใดก็เอาจั่งซั้นโลด บาดนี้ มื้อนี้ก็คุยกับมหานี่
ครับ
เว้าเรื่องเหนือเหตุเหนือผล อืม แต่ว่าบัดกระทู้ต่อไปเพิ่นว่าจั่งซี้ หัวโล้นเพิ่นอยากลำ หัวดำเพิ่นอยากเทศน์ซั้นเดะบาด
อ้อ
มันเป็นจั่งใด ผมล่ะคิดพ้อแต่พระครูเดะเดี๋ยวนี้ เลาไปแต่งรถแห่แหม โอ้ มันสิเป็นคือเพิ่นว่าอีหลีบ่ <laughs> อืม
คือพระเฮาอยากลำ
อืม
มันเป็นจั่งซี้ครับ คันว่าธรรมเทศนานี่ก็อยากเฮ็ดเฮ็ด เพิ่นให้เทศน์บ่ให้ลากเสียงยาวก็ไปลากเสียงยาว้
โอ จั่งซี้ติเดี๋ยวนี้
ก็เฮ็ดเป็นทำนองสารพันยะทำนองเอื้อนืคืออย่างนางมาตายสงอตายสงองเอาหัวห้องไม่เป็นหน้าปองปองจังซี่ล่ะ
อ ม <laughs> <laughs>
มันก็เป็นจังซี่นี่ล่ะครับเออนี่ล่ะ
ติ อะ โอ้ อันอยากลำเพิ่นนั่นน่ะ
อันนี้ แสดงตัวอย่างให้เห็นเพิ่นก็บ่ว่าลำเพิ่นก็ว่าเหลี่ยว่าหยังไปซั่นล่ะทำนองสารสอกสารพันยะทำนองโบราณโบราณไปซั่นล่ะ
อืม เออ บัดหัว
ร้อยแก้วร้อยกวางไปซั่นน่ะครับ
บัดหัวดำอยากเทศน์เดะบาดนี้
หมอนำอยากเทศนี่ไปอ่านพระไตรปิฎกมานี่พ่อใหญ่เฒ่าพ่อใหญ่จารย์นี่ล่ะเอออย่าไปอ่านนี่อันนี้ก็บ่แม่นนะยะครูตะกี้นี่ครูบาอาจารย์เรียนจังซี่จังซี่นี่นี่ลักษณะจังซี่แสดงขึ้นง่ายๆอย่างนี้นี่มันยาก
ขอแต่ให้มันยาก
ครับ
ผมก็เคยถูกอยู่เดะมหา
ครับ
หม่อม อั่น บวชใหม่ใหม่นั่น เพิ่นก็ว่าเดะ ยามนอนอย่าหันตีนไปจั่งซั้นจั่งซี้ อืม ผ้าจีวรนี่ ต้องลุกมาครองเดะมหา เพิ่นสิมีคำเว้าตั่ว
โอ้ โอ้ยอันนี้ก็โอ้มันมันคิดขวอยู่เด้
<laughs> ว่าจั่งใด
โอ้ยอันก็ว่าจะอันเรื่องพาบ่ให้ล่วงราตรีนี่นะครับ
บ่
แต่ว่าบัดมาถือมาถือแต่ช่วงพรรษา
เออ
คงว่าว่าขวานที่แจ้งนี่ตีสี่นี่น้อยๆเก็บดอกไม้แม่เห็นว่า
เออ
เสียวขว้างผ้ามันว่าเอาขว้างผ้ามานี่ก็มีคำบอกคำว่าเนี่ยเอาผ้าสักผ้ามาใส่นี่ลูกตีปึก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 นี่มาคุ้มผ้าพาดสังฆาติกราบพระสามเทื่อแล้วมานั่งเคียงเคียงอยู่เขาหนึ่ง
เออ เออ
เอาผ้าสังฆาลงตีปึกปึกปึกเอาออกขว้างแล้วได้ตีขว้างว่านี่ตุ้มเติ้งตุ้มเติ้งตุ้ม
<laughs> โอ
ครับ
้ บัดความจริงเดะนี่มัน เพิ่นว่าจั่งใดครองผ้านี่
โอ้ยขว้างผ้านี่คือหมายความว่าผ้านี่
ลุกขึ้นมานุ่งงามงามแล้วไปไหว้พระสวดมนต์แม่นบ่นี่
ลุก ครับไปไหว้พระสวดมนต์คือหมายความว่าให้ให้หมายเครื่องผ้าของไผของมันครับบ่ให้ไปวางทิ้งไว้ทั่วทีปทั่วแดนครับให้รักษาผ้าเจ้าของให้รักษาผ้าคว่างเพิ่นว่าครับ
อืม อืม
แต่ว่าเพิ่นนั่นผัดจั่งใดบุอันความเชื่อนี่ก็โอ้ยเว้านำยาก อันนี้ก็ประสบการณ์ตรงเดะนี่
เออ บาดนี้ผมไปเห็นนั่นดิมหา ครูบาอาจารย์ทางป่าพงพู้นเนาะ เพิ่น หลังจากไหว้พระสวดมนต์แล้ว เพิ่นก็ละผ้าละแพรออก เพิ่นสิผ้าสังฆามาพาดตับลงมาครึ่งหนึ่ง ผ้าจีวรมัดตึบแน่นแน่นบาดนี้ โบ๊ย ถูศาลาไวไวไว บัดนี้กวาดวนเวียนวนเวียนช่วยกัน อืม
อันนั้น ถือผ้า
ถือผ้า
ซัก สะบ่
บ่ให้ผ้าห่างคิง
บ่ให้ผ้าห่างคิงครับ จนกว่าตะเว็นสิขึ้นพู้น
เออ โอ
จั่งสิเอาผ้าสังฆาฏิออกได้ครับ
้ ฮ้ย อันนี้มันเข้าคองพ่อใหญ่จารย์เดะนี่
เข้าคองพ่อใหญ่จานนะครับ <laughs>
<laughs> อืม แต่ความจริงแล้วเพิ่นก็ลุกขึ้นมาให้มีสติสตังค์ คลุมผ้าคลุมแพรเข้าเฝ้าพระศาสดา ทำวัตรสวดมนต์
ครับ
นั่งสมาธิยามมื้อเช้าพอมีบุญให้ญาติโยมยามไปบิณฑบาตซั้นดอก แม่นบ่
ครับ <chuckles> พอได้โปรดสรรพสัตว์
อืม อืม
<chuckles>
บาดนี้พ่อใหญ่จารย์เพิ่นว่าจั่งซี้เดะ อั่น ยาคูซั้น อืม ตอนนั้นไปสวดยอดมุก อันที่แนว อั่น คายมันเดะว่าซั้น ต้องเสียพิษตั่วว่าซั้น
อืม จั่งใดบัดนี้
ฮ้วย กระทิงแดงเปิดขวดอะเนาะมหา
โอ้ กระทิงแดงเปิดฝา
เออ เปิดฝา
โอ้มันมัน มันจั่งร่องดีเพิ่นว่า
บ่
อั่นบ่ต้องสันหลายเด้ออาจารย์เพิ่นว่า สันเท่าใดดอกเขาออกสององคุลี
โอ้โฮ
พอเป็นยาอาจารย์เพิ่นว่า
อืม
โอ้โฮ <laughs>
<laughs>
อั่นเว้าอยู่นี่บ่แม่นฝั่งเราดอก อยู่บ้านไกลเมืองไกลพู้นตั่ว
เออ เออเออ
เออ บ่อยู่ใกล้เราเดะ เมืองไทยมัน มันมาสิเป็นจั่งซั้น
เออ
เออ เพิ่นเขียนไว้ในหนังสืออ่านพ้อตั่ว
อืม <chuckles>
<laughs> เราบ่มีดอก
ผมก็เปิดเนาะมหา ว่ามันกระทิงแดงเดะ
ครับ
อ้อ คือใจดีแท้พ่อออกมันก็ กาเย กายา อายตะนัง โอ้ย ไปฮอดอินทรียังน่ะเดะ มหาสิจบแล้วเดะ
โอ้ คน
โอ้ย เสียงบ่ดีแหม เอาลองคอจักหน่อย
ระยัง <chuckles>
<laughs> ปึ้งบาดเดียว โอ้ พอจะหงายหลังลงเกียน ฮ้วย พ่อออกบ่แม่นดอก เอาน้ำเปล่ามาซะว่าซั้น โอ้ ว่าซั้น เสียพิษบ่ได้เดะยาคูเพิ่นว่า อืม โอ้ย <laughs> ก็บ่เสียหัวมันแหล้ว ก็สิเป็นจั่งซี้ว่าซั้น โอ้ เนาะ พ่อใหญ่จารย์นี่สำคัญเดะ
โอ้ สำคัญตั่วครับ
เออ
จานจานนี้มีอยู่หลายจาน
เออ
มันลางคนก็จั่งไห้จักหน่อยเดะ ลางคนก็ขี้ดื้อ
อืม
แต่ว่าก็ มันก็สิว่าจั่งซั้นก็บ่ได้ดอก อันแนว อัน อันสืบสืบกันมานี่ล่ะ <laughs>
บ่
อันสืบๆกันมานี่ว่านำยากที่สุด
อืม อืม เอ้า สรุปแล้ว หัวโล้นอยากลำ หัวดำอยากเทศน์นี่ก็คือ เทศน์แหล่เนาะ
ก็ไปจั่งซี้แหล้วครับมันก็ออกลักษณะนี่
อืม
คันว่าเป็นคณะเดะบัดนี้ อือ แต่ว่าก็บ่ว่าดอก ก็มีคติธรรมคือกันล่ะแต่เพียงแต่ว่ามันก็เข้าสุภาษิตเพิ่น
ติ เออๆ ๆ
เพิ่นพักว่าจั่งซั้น
เอ อ หัวดำอยากเทศน์นี่เพิ่นอยากแนะนำ
อยากแนะนำ อยากสั่ง อยากสอน มันอยากเก่งตั่ว
น้อยทิง
ฮ้วย คิงหยังก็ลาง ลางเที่ยก็ไปทางดี
<laughs> อืม
ส่วนมากก็พระใหม่นั่นล่ะที่ถูก
เออ ก็เป็นพระใหม่ล่ะ เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดาย
ครับ <laughs> พระเก่านี่มันแข็งแล้ว
<chuckles> เออ มีฮอดเอาคาถามาให้พู้นเดะ
โอ้ย
เออ
ปานธรรม
เออ
อืม
อือ หม่อมต้องท่องคาถาจั่งซี้เดะ
อืม
ผีจั่งสิย้าน คันไปนั่งสมาธินี่ คันบ่เห็นสามตัวไหลรึดรึดมานั่นอย่าเซา บู๊ย <laughs>
คาถาพ่อใหญ่จาง เพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้ อันนี้ก็คาถาพุทโธผูก ธัมโมผูก สังโฆผูก เพิ่นว่า อะอีอ้อ อ้อสู่ อ้อเขียน อ้อเฮียน อ้อมัด อ้อคัดหัวใจ เพิ่นก็ว่าไป
เออ
แต่ว่าบัดอุปัชฌาย์ผมว่าจั่งซี้ คาถาอ้อป่องนี่มันมีอยู่จั่งซี้เดะน้อย เพิ่นว่า หนึ่งเพิ่นว่างูนิลเหรียญ เพิ่นว่า
อืม
จูลมหลม เพิ่นว่า
อืม
ก่อนแล้วอย่านิน เพิ่นว่า นี่ป่องเที่ยน้อย
อืม
เพิ่นว่า เอ้า
แปลแหม แปลแหม แปลแหม
โอ้ย จูลมหลมนี่จ่มหรูหรูครับ
โอ้โฮ
งูนิลเหรียญนี่เฮียนหรูหรูครับ เออ <laughs> ก่อนแล้วอย่านิน
<laughs>
กินแล้วอย่านอนนั่นดีเพิ่นว่า
อื ม <laughs> โอ
ป่องแท้น้อย เพิ่นว่าเจ้าเพิ่นว่า
้ มีคาถาแม่นบ่นี่
มีคาถาครับ
เอ้า ปิดคลิปซะนี่ จบด้วยคาถานี้แหล้วนี่
เอ้า จบลงคาถา เอ้า เจริญเฮงๆร่ำรวย
ถูดองด่อง
<laughs> อืม